เรียบร้อยค่ะ ปลาโฉมงามนะคะซาชิมินะคะ สุดยอด สวัสดีค่ะ แม่มุ้ยกินแซ่บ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 
สวัสดีครับวันนี้เราก็มาที่อ่าวประจวบกันนะครับ นี่อ่าวประจวบ เมื่อกี้ฝนเพิ่งตกไปนะครับ ตอนนี้ฝนซาแล้วนะ เราจะมากันที่ร้านครัวอินทาวน์นะครับ กุ้งตัวใหญ่มาก นี่นะครับปลาโฉมงามนะครับปลาที่แม่มุ้ยสั่งไว้นะครับ หรือเรียกว่าปลาหนวดพราหมณ์นะครับผมนะครับ สั่งเป็นซาชิมิสั่งเป็นแบบซาชิมินะครับเดี๋ยวจะไปให้แม่มุ้ยทานกันนะ
เรียบร้อยค่ะ
ครับเสร็จแล้วนะครับ ซาชิมิปลาโฉมงามของเรานะครับผม สวัสดีครับ ตอนนี้เราก็อยู่กับ
พี่แอมค่ะ
พี่แอมนะครับผมนี่เมนูแนะนำที่ร้านมีอะไรบ้างครับพี่แอม
ส่วนใหญ่แอมจะขายของอ่าวประจวบ 95%ค่ะ เราจะเน้นขายของพื้นที่เพราะมันสดจริง 100%แล้วราคาไม่แพงด้วย เป็นหอยหนาม แกงคั่วใบชะครามอร่อยอันนี้อาหารแนะนำคือหมึกสามอ่าวค่ะ มันก็จะเป็น
หมึกสามอ่าว
ใช่จะเป็นหมึกไข่ทอดกระเทียมต้มหวานต้มดำจะเป็นแบบจะไปเป็นเซตนะคะอันนี้ขายดีสุด
อ๋อเป็นเซตหมึกนะครับหมึกสามอ่าว
ใช่ค่ะเป็นหมึกไข่จะเป็นเราจะใช้หมึกเรือใดเล็กไฟเขียวอะค่ะแล้วคัดที่มีไข่มาทำเมนูที่คนทะเลเขาชอบกินกันต้มดำทอดกระเทียมต้มหวานเราเลยรวม
อ๋อครับนี่
ให้คนที่ยังไม่
เรือเล็กอย่างนู้นเลยใช่ไหมครับ
ใช่ใช่เรือไฟเขียวๆที่อยู่ตามชายทะเลอะ
นี่เรือเต็มหมดเลยนะครับเรือเล็กของเรา
ปลาเราก็จะใช้เป็นปลาที่นี่ ทั้งหมด
เป็นปลาของประจวบทั้งหมดนะครับ
ใช่ค่ะส่วนใหญ่90 99เลยก็ได้อันนี้โฉมงามที่เราไปทำซาซิมิมา
นี่โฉมงามครับที่แม่มุ้ยเลือกไปทำซาชิมินะครับผม
อันเนี้ย ใช่ค่ะประจวบจริงๆของสดเยอะมากค่ะ ปลา
ดูปลาสดดูยังไงนะฮะ
เนี่ยค่ะดูเหงือกมันดูตาดูผิวดูผิวปลาเก๋าเนี่ย ปลาเก๋าที่นี่ใช้เป็นเก๋ารอบ คือเอารอบลงไปดักในทะเล เนื้อเรามันก็จะไม่ช้ำก็ขึ้นมาเป็น นึ่งซีอิ๊วอร่อยขายดีค่ะ ร้านอยู่ติดชายทะเลอ่าวประจวบเลยค่ะ ห่างจากกำแพงกองบินประมาณ300เมตรฝั่งทางนู้น
นี่ ทางนู้นนะครับกำแพงกองบิน
ค่ะแล้วก็ติดกับศาลเจ้ากงเท้ากงถ้ามาจากอีกด้านหนึ่ง
นี่ครับร้านครัวอินทาวน์นะครับ วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณพี่แอมมากเลยนะครับที่ให้เรามาถ่ายทำคลิปนะครับ
ค่ะ ยินดีค่ะ
ยังไงวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับขอบคุณมากครับ
ค่ะ
โอ้โห มาถึงแล้วค่ะ วันนี้เรามากับปลาโฉมงามนะคะ ปลาซาซิมินะคะ มาจากน้ำจิ้มนะคะ มี โชยุวาซาบินะจ๊ะ หรือเรียกว่า น้ำจิ้มแบบญี่ปุ่นนะคะ แล้วก็มีซีฟู้ดนะคะ ว้าว โดนก่อนเลย วาซาบิ กันเลยนะจ๊ะ มาจาก ซาซิมิ ถามเขาว่าพรุ่งนี้มีอีกไหม อร่อยกว่าแซลมอนเนี่ย คือแบบมันไหลดึบๆเลยอ่ะ บอกเลยว่า ใครที่มาร้านนะคะ ครัวอินทาวน์ใช่ไหมเจนี่ สั่งนะคะซาซิมิปลาโฉมงาม 10 เต็ม 10ไม่หัก ไม่หักเลย ปลาแบบ หวาน น้ำจิ้มซีฟู้ด วาซาบิใส่ วาซาบิใส่นะ แล้วก็แบบ โอ้ my god อันนี้คืออร่อยจริงๆนะเนี่ย คือแบบ ไม่หักเลยอ่ะ ขึ้น สุดยอดอยากจะบอกว่าใครที่อยากมาทานมาเลยนะคะ ที่ประจวบนะ ปลาโฉมงามนะคะ ตอนนี้นะคะ สามารถทำเป็นซาชิมิได้แล้วก็ คือรสชาติของน้องคือแบบ คือดีมาก อุ้ยจำได้ว่าตอนที่ไป ภูเก็ตค่ะ ก็ได้กินเหมือนกันปลานี้แหละ เขาแล่มาให้แต่ไม่รู้ว่าปลาอะไรตอนนั้นอะรสชาติอย่างนี้เลยคือรสชาติแบบคือดีมากนะคะ แล้ววันนี้ก็ได้กินอีก อันนี้คือเป็นปลาที่ เรือประมงชายฝั่งเรียกว่าเรือใดค่ะ เอาขึ้นมานะคะ แล้วก็มาแล่เนื้อน้องไม่มีเลือดนะคะ แล้วก็น้องเป็นปลาทะเลนะคะ เนื้อจะหวานรสสัมผัสจะดีมาก วันนี้ใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe สั่นกระดิ่งกุ้งกิ้งเป็นกำลังใจกับมุ้ยกินแซ่บด้วยค่ะวันนี้เราขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ